ต้องซื้อไปใช้แล้วล่ะสำหรับพี่ๆที่ต้องไปทำงานช่างข้างนอก คือเราจะไปใส่กระเป๋าถือใส่กระถังอย่างสมัยก่อนเลิกเลย สมัยนี้ต้องใส่กล่องไว้เท่านั้น ให้ดูเป็นความมาตรฐานและที่สำคัญนะ ใส่ไปเพื่อประหยัดเวลาในการทำงานเราด้วย สมมุติว่าเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำงานอะไร เราก็เตรียมของเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ใส่กล่องเข้าไปได้เลย เวลาเราใช้งานเราจะได้ไม่ต้องคอยเดินกลับรถคอยเดินไปซื้อคอยเดินอะไร ซื้อใส่กล่องไปให้เรียบร้อยนะกล่องตัวนี้นะ ปุ๊บหิ้วลงไปถือไปทำงานได้เลยนะ ตัวนี้ก็สมมุติเราจะไปเดินสายไฟ ก็ตัวนี้ก็ใส่ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหินเจีย สว่านโรตารี่ได้หมดนะตัวนี้นะหรือแม้ปืนยิงตะปูใส่ได้เลยนะตัวนี้ หรือชั้นที่2ก็จะเป็นใส่เป็นน็อตพุกขารีโมทอะไรต่างๆ ได้ ก็เป็นน็อตพุกสกรูอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะ ชั้นที่2นะ ส่วนชั้นสุดท้ายก็ต้องเป็นแบตนะ ตัวนี้เป็นผมใช้เป็นของแบรนด์ osuka ทั้งหมดเลยนะครับบ้านผมนะ ก็ ตอบโจทย์มากสำหรับการใช้งานกล่องตัวนี้นะ ใส่ของได้เยอะมากๆ และที่สำคัญแข็งแรงด้วย มีหูหิ้วให้ได้นะ มีหูหิ้วให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ พี่ๆน้องท่านใดนะครับ สนใจกล่องใส่เครื่องมือช่างนะครับ กดได้เลยในตะกร้านะครับ ขอบคุณครับ